ภาคอิสานเป็นดินแดนที่มีอาณาเขตกว้างขวาง มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประเทศในกลุ่มประชาคมลุ่มน้ำโขง ประชากรในภูมิภาคนี้มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย โดยมีกลุ่มวัฒนธรรมไทย ลาวเป็นหลัก และกลุ่มวัฒนธรรมย่อยที่แตกต่างตามสภาพท้องถิ่นฐานเดิม ซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ในภูมิภาคนี้จำแนกตามตระกูลภาษาได้ 2 ตระกูลคือ กลุ่มแอสโตรเอเชียติก สาขามอญเขมร ที่ประกอบด้วยกลุ่มเขมรถิ่นไทย กุย บลู และกลุ่มไต-กะได ที่ประกอบด้วยกลุ่มวัฒนธรรมไทย ลาว ไทยโคราช ภาคอิสานจากการเป็นดินแดนอันกว้างขวางที่มีวัฒนาการทางสังคมอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่อดีตกาลแล้ว การเดินทางติดต่อระหว่างกลุ่มชนเผ่าต่างๆ ที่ทำให้ชาวอิสานไม่ใช่ดินแดนที่อยู่โดดเดี่ยว พื้นที่สูงที่ราบบนผืนแผ่นดินใหญ่ และแนวชายฝั่งทะเล ถือเป็นองค์ประกอบที่ทำให้มีการติดต่อไปมาหาสู่กันอย่างกว้างขวาง เช่น กลุ่มชนไต-กะได เป็นกลุ่มชนหลักในภูมิภาค ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มชนอื่นๆ เช่น กลุ่มแอสโตรเอเชียติก สาขามอญเขมร กระจายอยู่ทั่วไปในภูมิภาคนี้ การผสมผสานทางวัฒนธรรม และพัฒนาการทางสังคมที่สั่งสมมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้กลุ่มชนต่างๆ สร้างสรรค์อารยธรรมขึ้นมาอย่างมีเอกลักษณ์ จนกลายเป็นวัฒนธรรมของภูมิภาคนี้ ซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ในอิสานแบ่งตามตระกูลภาษาออกเป็น 2 กลุ่มคือ 1. กลุ่มแอสโตรเอเชียติก 2. กลุ่มไต-กะได กลุ่มตระกูลภาษาแอสโตรเอเชียติก สาขามอญเขมรมีดังนี้ 1. เขมรถิ่นไทย ชาวเขมรถิ่นไทยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ตระกูลภาษาแอสโตรเอเชียติก สาขามอญเขมร ที่เรียกตนเองว่าขแมลือ ซึ่งแปลว่าเขมรสูง แต่เรียกเขมรในประเทศกัมพูชาว่าขแมกรอม แปลว่าเขมรต่ำ มีภูมิลำเนากระจายทั่วไปในเขตจังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษ และบางอำเภอในจังหวัดบุรีรัมย์ เช่น อำเภอประโคนชัย อำเภอสตึก อำเภอกระสัง และอำเภอสุวรรณภูมิในจังหวัดร้อยเอ็ด ชาวเขมรถิ่นไทยนับถือศาสนาพุทธ และมีความเชื่อในเรื่องผีตายายมาก มีการเซ่นผีตายายที่เรียกว่าพิธีแสนโดนตา นอกจากนี้ยังมีความเชื่อในเรื่องของยาสั่ง มีการละเล่นพื้นเมืองที่สำคัญเช่น กันตรึม การขับเจรียงและรำสากเป็นต้น ส่วนการแต่งกายของผู้ชายมีทั้งนุ่งสโรง โจงกระเบนและกางเกงขาจกกบ สวมเสื้อคอกลมผ่าอก มีผ้าขาวม้า ซึ่งเรียกตามภาษาเขมรว่าสบายคาดเอว สำหรับผ้านุ่งกระโจงกระเบนนั้น นิยมผ้าหางกระรอก ซึ่งชาวเขมรมีฝีมือในการทอผ้าไหมหางกระรอกมาก ผู้ชายนิยมตัดผมสั้น ส่วนผู้หญิงจะนุ่งซิ่นไหมและฝ้ายเรียกว่าซัมปอต มีหลายแบบหลายลายเช่น โฮ อันลุยซึมอันปรม ผืนแดงเข้ม มีขีดดำขาวตัดกัน สมอ ละเบิก มีขั้น ผู้หญิงเขมรถิ่นไทยจะใส่เสื้อแขนกระบอกคอกลมผ่าอก ติดกระดุม ผาดผ้าสบาย ในโอกาสสำคัญสำคัญ สตรีนิยมปล่อยผมยาว ไม่เกล้าผม 2. ชาติพันธุ์กุย คนทั่วไปเรียกชาวกุยหรือกวยว่าสวย ซึ่งเป็นชาติพันธุ์ในกลุ่มตระกูลภาษาแอสโตรเอเชียติกสาขามอญเขมร ชาวกุยมีความสามารถในการคล้องช้าง เลี้ยงช้างและฝึกช้างเพื่อใช้งาน จึงมีพิธีกรรมและความเชื่อหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับช้าง เช่น การเซ่นผีประกำ ซึ่งจะต้องกระทำก่อนที่จะออกล่าช้างป่าเพื่อเป็นสิริมงคล และเป็นการเสี่ยงทาย ปัจจุบันชาวกุยตั้งถิ่นฐานอยู่ในเขตจังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษ บางอำเภอในจังหวัดบุรีรัมย์เช่น อำเภอสตึก อำเภอกระสัง อำเภอหนองกี่ในเขตบ้านสะเดาหวาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม และบางส่วนในเขตอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนการแต่งกาย แต่เดิมชาวกุยนิยมนุ่งสรงหางกระรอกหรือนุ่งโจงกระเบน คล้องผ้าสบายคาดถุงไทย ซึ่งทำด้วยผ้าขิดสำหรับใส่เครื่องรางของขลังเวลาเข้าป่า ส่วนผู้หญิงชาวกุย นิยมนุ่งผ้าซิ่น มีทั้งทอเป็นลายขิดคล้ายไทยลาว หรือตีนซิ่นลายผ้ามัดหมี่คล้ายชาวเขมรถิ่นไทย สวมเสื้อคอกระเช้า ผู้หญิงสูงอายุมักใส่สร้อยคอลูกปัดที่ทำจากพลาสติกหรือเงิน และมักใส่ดอกไม้หอมแทนต่างหู 3. กลุ่มชาติพันธุ์โซ่หรือกะโซ่ ชาวโซ่หรือกะโซ่ อยู่ในกลุ่มตระกูลภาษาแอสโตรเอเชียติกสาขามอญเขมร จากการศึกษาสันนิษฐานว่า ชาวโซ่ได้ตั้งถิ่นฐานบริเวณเมืองแถน แล้วย้ายมาเมืองมหาชังกองแก้ว เมืองบก เมืองวัว ก่อนที่จะเข้ามาตั้งถิ่นฐานถาวรในภาคอีสาน ปัจจุบันชาวโซ่นับถือศาสนาพุทธ พร้อมทั้งนับถือผีควบคู่กันไปด้วย โดยเฉพาะผีบรรพบุรุษ มีพิธีโซ่ทั่งบั้ง หรือพิธีไหว้ผีบรรพบุรุษประจำปีที่สำคัญ นอกจากนี้ยังมีพิธีสร้างกระมูดเพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณของผู้ตายอีกด้วย ส่วนการแต่งกาย ชาวโซ่มีการแต่งกายเช่นเดียวกับชาวไทยอีสานโดยทั่วไป แต่ในอดีตนั้นผู้ชายนิยมนุ่งผ้าเตี่ยว ส่วนชาวโซ่ที่ได้ร่ำเรียนวิชาอาคมไสยศาสตร์ มักมีลูกประคำคล้องคอ นอกจากนี้ยังนิยมสักขาลายจากเหนือหัวเข่าขึ้นไปจนถึงขาอ่อน ส่วนผู้หญิงนิยมใส่เสื้อแขนกระบอกสีดำขลิบแดง ผ่าอกติดกระดุมเงินกลม ชายเสื้อด้านข้างแหวกชายทั้งสองข้าง ชายด้ายแดงตกแต่งขอบนุ่งผ้ามัดหมี่ ฝ้ายหรือห่มสบายทับ แต่เดิมหญิงนิยมสักลวดลายแบบรวงข้าวหรือลายดอกไม้ไว้ที่ท้องและเอวด้วย ในอดีตโซ่ทั่งบั้งเป็นพิธีกรรมไหว้วิญญาณบรรพบุรุษประจำปี แต่ในปัจจุบันนั้นได้เปลี่ยนมาเป็นการละเล่นประเภทหนึ่งในพิธี จะมีการทรงเจ้า การขับร้องเพลงร่วมกัน ทั่งบั้ง ทั่งบั้งก็คือการกระทุ้งไม้ไผ่ให้เป็นจังหวะ มีผู้หญิงฟ้อนตามจังหวะ ภายหลังได้มีการเพิ่มเครื่องดนตรีเช่น กลองเสง ฉาบ ฉิ่ง แคนเข้าไปด้วย 4. กลุ่มชาติพันธุ์บรู บรูเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่พูดภาษากลุ่มตระกูลภาษาแอสโตรเอเชียติก สาขามอญเขมร อาศัยอยู่ตามป่าเขาแนวริมฝั่งแม่น้ำโขงทั้งในลาวและไทย เมื่อครั้งที่ฝรั่งเศสได้ปกครองดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2436 เป็นต้นมา ชาวพื้นเมืองเหล่านี้ถูกกดขี่ข่มเหง จึงได้อพยพข้ามแม่น้ำโขงมาอยู่แนวริมฝั่งโขงทางฝั่งไทย เช่น ที่บ้านเวินบึก บ้านทาลง และบ้านหินคก อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ชาวบรูเชื่อในการนับถือวิญญาณมาก เห็นได้จากประเพณีเลี้ยงผีบ้าน และประเพณีเลี้ยงผีดงที่ทำอย่างเคร่งครัดทุกปี สำหรับการแต่งกายของชาวบรูนั้น ไม่มีการทอผ้าใช้เอง แต่ซื้อจากกลุ่มชนอื่นดังนั้น การแต่งกายจึงคล้ายกับชาวอีสานโดยทั่วๆไปนั่นเอง 5. กลุ่มชาติพันธุ์ยักษ์กุลหรือชาวบน ชาวยักษ์กุลหรือชาวบน หรืออีกชื่อหนึ่งคือคนดง เป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มตระกูลภาษาแอสโตรเอเชียติก สาขามอญเขมร ตั้งถิ่นฐานตามไหล่เขาหรือเนินเขาเตี้ยๆในเขตจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมาและเพชรบูรณ์ แต่เดิมชาวบนอยู่แต่เฉพาะในกลุ่มของตน โดยไม่ชอบคบค้ากับชนกลุ่มอื่น บ้านเรือนมักปลูกคล้ายเรือนผูกของชาวอีสานโดยทั่วไป แต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในส่วนที่เรียกว่ากระต๊อบเมียว ที่เป็นฟ่อนหญ้าคาแห้ง มัดเป็นห่วงสามห่วง ผูกติดกันเป็นหัวกลมปล่อยหาง เป็นปอยยาว คล้องไว้บนขื่อหน้าจั่วบ้าน ปัจจุบันชาวยักษ์กุลนับถือศาสนาพุทธ ควบคู่กับการนับถือผี การแต่งกาย ชาวยักษ์กุลในสมัยก่อน ผู้ชายชาวบนมักนุ่งกางเกงแบบไทย หรือไม่ก็นุ่งโจงกระเบนแบบเขมรไม่สวมเสื้อ ผู้หญิงนิยมนุ่งผ้า ผืนสีสดเช่นสีแดง แดงเข้มหรือสีน้ำเงินเข้ม เป็นผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้า ผ่านอ้อมร่างแล้วทำเป็นหัวพกโตๆเหน็บชายไว้ด้านข้าง สวมเสื้อที่เรียกว่าเสื้อเกาะ สีน้ำเงินเข้มหรือสีดำแขนกุด ปักกุ้นรอบแขนและรอบคอเสื้อด้วยสีแดงหรือสีอื่น คอเสื้อด้านหลังมักเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วปล่อยเศษด้ายเส้นยาวทิ้งไว้ประมาณ 3-4 เส้น ซึ่งจะใส่เฉพาะในงานพิธี ปัจจุบันมีแต่ชาวบนที่เป็นผู้หญิงวัยกลางคนขึ้นไปเท่านั้น ที่ยังแต่งกายด้วยผ้าผืนและเสื้อเกาะอยู่ ส่วนเครื่องประดับนิยมเครื่องเงิน แต่ก่อนหญิงชายชาวบนนิยมเจาะใบหูเป็นรูกว้างๆ ใช้ใบลานกลมๆใส่รูหูไว้ แล้วเอากระดุมอุดรูใบลาน เพื่อให้มีแสงแวววาว การแต่งกายแบบนี้มักจะใช้แต่งในงานบุญ ในยามค่ำคืน ชายหญิงจะนั่งล้อมวงเพื่อขับเพลงโต้ตอบกันที่เรียกว่าปะเร่เร่ หรือเรียกเป็นภาษาไทยว่ากระแจะ ใช้กลองโทนหรือตะโพนให้จังหวะ ในยามเทศกาลจะมีการขับเพลงกันทุกบ้าน เนื้อหาของเพลงส่วนใหญ่เกี่ยวกับความเหงา ว้าเหว แม่ม่ายหรือเป็นไปในทำนองชมธรรมชาติ กลุ่มตระกูลภาษาไตกระได สาขาไต ประกอบด้วยดังนี้ 1. ชาติพันธุ์ไทยโคราช ชาวโคราชจัดอยู่ในกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มตระกูลภาษาไตกระได สาขาไต พบว่ามีการตั้งถิ่นฐานในเขตจังหวัดนครราชสีมา มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยทวาราวดีจนถึงสมัยอยุธยา และรัตนโกสินทร์ ก็ได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมไทยภาคกลางเป็นสำคัญ และยังได้รับวัฒนธรรมเขมร และวัฒนธรรมไทยลาวเข้ามาผสมผสานอีกด้วย ทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ไทยโคราช มีเอกลักษณ์เฉพาะทั้งภาษาพูด อาหาร รวมทั้งการละเล่น โดยเฉพาะเพลงโคราช ชาวไทยโคราชตั้งถิ่นฐานกระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆ เช่น อำเภอปักธงชัย อำเภอห้วยแถลง อำเภอคอนบุรี อำเภอหนองบุญนาค อำเภอด่านขุนทดในจังหวัดบุรีรัมย์ เช่นที่อำเภอนางรอง และอำเภอละหานทราย อำเภอหนองกี่ อำเภอเมือง อำเภอลำปลายมาศ และในจังหวัดชัยภูมิ เช่น อำเภอจตุรัส และอำเภอบำเหน็จนรงค์ การแต่งกายชาวไทยโคราช นิยมแต่งกายแบบไทยภาคกลาง หรือชายนุ่งโจงกระเบนสวมเสื้อคอกลมไม่ผ่าอก หญิงนิยมนุ่งผ้าโจงกระเบนเช่นเดียวกัน ไม่นิยมนุ่งผ้าซิ่น สวมเสื้อแขนกระบอก ห่มสไบทับเสื้อถ้าอยู่บ้านมักใช้ผ้าคาดอก การละเล่นที่สำคัญคือเพลงโคราช ซึ่งจะมีลักษณะเป็นเพลงปฏิพากย์คือมีการร้องเกี้ยวพาราสีระหว่างชายหญิง ไม่มีเครื่องดนตรีประกอบ คนร้องจึงต้องตบมือให้จังหวะ ส่วนดนตรีนั้น ชาวโคราชนิยมวงปี่พาทย์ไม่นิยมวงแคน และการแสดงที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ชาวโคราชชื่นชอบ นั่นก็คือลิเก 2. กลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาว ชาวไทยลาวหรือชาวอีสาน จัดอยู่ในกลุ่มตระกูลภาษาไตกระได เป็นชนกลุ่มใหญ่และมีวัฒนธรรมสูงกว่ากลุ่มอื่นๆ พูดภาษาไทยลาวหรือภาษาอีสาน มีตัวอักษรไทยน้อย และอักษรตัวธรรม ชาวไทยลาวรับวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขง อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นกลุ่มผู้นำทางวัฒนธรรมอีสาน ภูมิปัญญาทางสังคม เช่น ฮีตคอง ตำนานอักษรศาสตร์ จารีตประเพณี และเป็นผู้สืบทอด และถ่ายทอดให้ชาวบ้านกลุ่มอื่นๆด้วย การแต่งกายนั้น ชาวไทยลาวเหมือนกลุ่มชาวไทยอีสานทั่วไป เมื่ออยู่กับบ้านผู้ชายจะนุ่งสโรง ผาดผ้าขาวม้าคล้องคลอและไม่สวมเสื้อ เมื่อออกไปนอกบ้าน ก็จะนุ่งกางเกงขาก๊วย สวมเสื้อแขนสั้น คาดผ้าขาวม้าตาตาราง ส่วนผู้หญิงจะนุ่งซิ่นมัดหมี่ไหมหรือฝ้าย ใส่เสื้อแขนกระบอกแขนยาว และนิยมห่มสบาย ผ้าขาวม้าหรือผ้าขิดลายดอกจันเมื่อไปร่วมงานบุญต่างๆ การละเล่นและการแสดงของชาวไทยลาว มีพัฒนาการทางรูปแบบมากมายเช่น หมอลำ เซิง โดยมีเครื่องดนตรีประกอบที่สำคัญคือ แคน และเครื่องดนตรีประกอบอื่นๆ เช่น ซึง พิณ ฉิ่ง ฉาบ ปัจจุบันมีโปงลาง ซึ่งนิยมนำมาประกอบกับเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆ เช่นกัน 3. กลุ่มชาติพันธุ์ไทยโย้ย ชาวไทยโย้ยจัดอยู่ในกลุ่มตระกูลภาษาไตกระได ส่วนใหญ่อพยพมาจากเมืองฮ่อมเท้าแขวงจำปาสักประเทศลาว ราวปีพุทธศักราช 2373 ได้เข้ามาตั้งหลักแหล่งในเขตอำเภออากาศอำนวย และวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร และในพื้นที่ใกล้เคียง ชาวไทยโย้ยมีคติความเชื่อเกี่ยวกับประเพณีชาวบ้านที่เรียกว่าฮีต12 ซึ่งเป็นหลักของประเพณีทั่วไปในถิ่นอีสาน หรือไทยลาว นอกจากนี้ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับผีบ้าน ผีเฮือน ว่าเป็นผีที่คอยดูแลรักษาลูกหลาน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากภยันตรายต่างๆ ส่วนการแต่งกายนั้น ชาวไทยโย้ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกลุ่มชาติพันธุ์ไทยย้อและไทยลาว ทำให้วัฒนธรรมการแต่งกายโดยทั่วไปของชาวไทยโย้ยกลืนกับไทยลาว
มีกลางกลม
และใช้ผ้าฝ้ายย้อมสีครามในการแต่งกายเป็นหลัก 4. กลุ่มชาติพันธุ์ไทยย้อ ชาวไทยย้อจัดอยู่ในกลุ่มตระกูลภาษาไตกระไดสาขาไต ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในตัวเมืองจังหวัดสกลนครและนครพนม พูดคล้ายกับชาวพื้นเมืองทั่วไป แต่บางคำออกเสียงแปลง มีผิวสีเหลืองขาวมากกว่าผิวดำ แต่เดิมผู้ชายไทยไว้ผมโหยง ผมโหยงคือทรงผมมหาดไทย ส่วนผู้หญิงไว้ผมยาวเกล้าตรงกลางศีรษะ อาชีพหลักคือการทำนา ทำสวน ไม้ผล ค้าขายบ้าง มีฝีมือในการเย็บปักถักร้อย ทอเสื่อโดยใช้ต้นกก ต้นผือ ชาวไทยย้อเคร่งครัดในพุทธศาสนามาก ส่วนความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจก็มีบ้างแต่ไม่มากนัก ด้วยเหตุนี้จึงมีบทบาทในงานบุญปราสาทผึ้ง ซึ่งจัดในช่วงออกพรรษาของทุกปี และถือเป็นประเพณีที่สำคัญของจังหวัดสกลนคร นอกจากนี้ยังมีงานประเพณีเซิ้งผีโขน บันไฮหย่องอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครอีกด้วย ส่วนการแต่งกาย ชายมีฐานะดีนิยมเครื่องตกแต่งที่ส่งมาจากยวน ใช้ผ้าฝ้ายและไหมตัดเสื้อคล้ายเสื้อยวน เป็นเสื้อผ้าอกแขนยาวและกว้าง นุ่งผ้าโจงกระเบน ส่วนชายฐานธรรมดานิยมใส่เสื้อทอ ด้วยผ้าสีดำเรียกว่าเสื้อปีก คล้ายเสื้อใส่ทำนา นุ่งโจงกระเบน ผู้หญิงนิยมนุ่งซิ่นหมี่ มีเชิงแบบดันเตาะของชาวผู้ไทย แต่แถบเล็กกว่า ไม่นิยมสีครามเข้ม สวมเสื้อปีกแบบยวน และนิยมสวมเสื้อคอกระเช้า หรือเสื้อหมากกะแหล่งอีกด้วย 5. กลุ่มชาติพันธุ์กะเลิง ชาวกะเลิงหรือข่าเลิง เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ในกลุ่มตระกูลไตกระได มีถิ่นฐานเดิมอยู่ที่แขวงสุวรรณเขต แขวงคำม่วนประเทศลาว อพยพมาอยู่ที่อีสานระยะเดียวกันกับชาวสกลนครกลุ่มอื่นๆ ที่มีความเชื่อในพิธีกรรมเกี่ยวกับผี การเลี้ยงผี ปัจจุบันชาวกะเลิงส่วนใหญ่ ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่อำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร และมีบางส่วนอยู่ในจังหวัดนครพนม มุกดาหารและใกล้เคียง การแต่งกายนั้นในอดีต ผู้ชายนิยมนุ่งผ้าสลุงทิ้งชายให้สั้นครึ่งแข้ง สวมเสื้อแขนกระบอกไม่ผ่าอก หวีผมเสย ทัดดอกจานสีแดง และสักรูปนกที่แก้ม ปัจจุบันการแต่งกายของชาวกะเลิง คล้ายกับชาวไทยอีสานโดยทั่วไปนั่นเอง 6. กลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวน ชาวไทยพวนเป็นชาวเมืองเชียงของ อพยพเข้ามาตั้งหลักแหล่งทั้งภาคกลาง และภาคอีสานของไทย เป็นกลุ่มที่มีรูปร่างหน้าตาหมดจด กิริยาละเมียดละไมขยันทำงาน มีภาษาพูด วัฒนธรรมและประเพณีเป็นของตนเอง ชาวไทยพวนนับถือศาสนาพุทธ จึงมักจะสร้างวัดไว้ใกล้ชุมชน นอกจากนี้ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับผีผสมผสานในพิธีกรรม โดยเฉพาะประเพณีกำฟ้า ที่จัดขึ้นในวันขึ้น3ค่ำเดือน3ของทุกปี ชาวพวนจะทำข้าวจี่ไปถวายพระที่วัด และมีข้อปฏิบัติคือจะไม่ด่าทอหรือไม่ทะเลาะวิวาทกัน ถ้าไม่ปฏิบัติจะถูกฟ้าดินลงโทษ ส่วนการแต่งกายของชาวพวนนั้น ผู้หญิงนิยมนุ่งซิ่น สวมเสื้อตามสมัยนิยม หญิงสูงวัยมักนิยมเสื้อคอกระทะ หรือเสื้ออีเป้า หรือเสื้อคอกระเช้านั่นเอง การแต่งกายในรูปแบบเดิม หญิงมักไว้ผมยาว มุนเกล้าไว้ด้านหลัง ใช้ผ้าพันรอบอกแทนการสวมเสื้อ นุ่งซิ่นตีนจกหรือสีพื้น แทรกลายขวาง บางถิ่นนิยมนุ่งซิ่นมัดหมี่ ชายมักนุ่งกางเกงขาก๊วยสีดำ และใส่เสื้อสีดำ ส่วนการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวพวนคือการลำพวน ผู้ลำจะนั่งกับพื้น ดนตรีที่ประกอบลำคือแคน หมอแคนจะนั่งหน้าไปหาคนลำ ทำนองการลำของหมอลำพวนจะเป็นการร้องเป็นท่อนๆคล้ายบทสวด แต่ละวรรคจะประกอบด้วยทำนองขึ้นขึ้นลงลงเป็นแบบแผน พอสิ้นวรรคหนึ่งๆทั้งเสียงแคนและเสียงลำจะหยุดเป็นห้วงๆ เนื้อหาของบทลำมีตั้งแต่คำสอนไปจนถึงบทเกี้ยวพาราสี 7. กลุ่มชาติพันธุ์ผู้ไทย ชาวผู้ไทยนั้นจัดอยู่ในกลุ่มตระกูลภาษาไตกระไดสาขาไต ในปัจจุบันตั้งบ้านเรือนอยู่เป็นกลุ่มปะปนอยู่กับกลุ่มชาติพันธุ์ลาวในเขตจังหวัดนครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร สกลนคร และบางส่วนของจังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ อุดรธานี และบ้านป่าหนาดจังหวัดเลย เป็นกลุ่มหนึ่งที่รักษาวัฒนธรรมของตนไว้ได้อย่างดี โดยเฉพาะที่อำเภอเรณูนครนั้น มีการฟ้อนผู้ไทยเป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้ยังมีการนับถือพุทธศาสนา โดยปรับให้เข้ากับจารีตประเพณีของตน รวมทั้งมีการนับถือภูตผีควบคู่ไปด้วย ส่วนการแต่งกายนั้น ผู้ชายนิยมนุ่งกางเกงขาสั้นครึ่งน่อง หรือขาก๊วยสีดำหรือสรงตาหมากรุก เสื้อใช้ตาสีดำเดียวกับกางเกงคอกลมแคบชิดคอ ผ่าอกตลอดชายเสื้อ ซ้ายขวาผ่าเหมือนเสื้อกุยแหง แขนยาวจรดข้อมือ หรือสั้นครึ่งแขน มีผ้าคาดเอวและโพกศีรษะ ผู้ชายโบราณมักนิยมสักแขน ขา ลายด้วยหมึกสีดำ แดงถือเป็นความสวยงาม และเพื่อความอยู่ยงคงกระพันอีกด้วย ส่วนผู้หญิงนิยมนุ่งผ้าถุงที่ทำจากผ้าฝ้าย ย้อมใบครามหรือมะเกลือสีดำล้วน เย็บต่อด้วยเชิงเป็นริ้วตามยาว สวมเสื้อแขนยาวทรงกระบอก คอตั้ง เครื่องประดับใช้กำไลข้อมือ ข้อเท้า คอ สวมลูกประคำ สร้อยเฉียง ไหล่สังวาล ปิ่นปักมวยผม ต่างหู พวกเต่ารั้งกระดุม เสื้อล้วนเป็นเครื่องทำด้วยทองทั้งสิ้น ทรงผมสตรีผู้ไทยทุกคน ไม่ว่ารุ่นสาวหรือรุ่นสูงอายุนั้น ไว้ผมขมวดเกล้ามุ่นทรงสูงเฉียง ซ้ายหรือขวานิดหน่อยตามถนัด เสียบด้วยปิ่นหรือลูกประคำประดับที่มวยผมด้วย 8. กลุ่มชาติพันธุ์ไทยแสก ชาวไทยแสกจัดอยู่ในกลุ่มตระกูลภาษาไตกระไดสาขาไต มีถิ่นฐานเดิมอยู่ที่เมืองแสก เขตเมืองประคำประเทศลาว ติดชายแดนกับเวียดนาม โดยอพยพข้ามแม่น้ำโขงเข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย โดยเฉพาะที่บ้านอาจสามารถจังหวัดนครพนม และจังหวัดใกล้เคียงในสมัยอยุธยา ลักษณะทั่วไปคล้ายกลุ่มลาว นับถือศาสนาพุทธ และมีความเชื่อในเรื่องภูตผีวิญญาณ มีประเพณีการเล่นแสกต้นแสก เพื่อบวงสรวงวิญญาณพระเจ้าองค์หมู นอกจากนี้ยังมีประเพณีที่ยึดหลักฮีต12 เช่น ชาวอีสานโดยทั่วไป การแต่งกาย ชาวแสกนิยมนุ่งกางเกง สวมเสื้อแขนสั้น เป็นผ้าฝ้ายย้อมครามสีดำ มีผ้าโพกหัวกันแดด ส่วนผู้หญิงส่วนใหญ่นุ่งผ้าซิ่น ใส่เสื้อผ้าฝ้ายย้อมครามสีคราม สีขาวสีดำ แขนยาวทรงกระบอก ในปัจจุบันการแต่งกายของชาวไทยแสก คล้ายชาวไทยอีสานโดยทั่วไป ทุกท่านจะเห็นว่ากลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ภาคอีสานนั้นมีมากมายหลายกลุ่มด้วยกัน ทำให้ภาคอีสานเป็นพื้นที่รวมขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณจนถึงยุคปัจจุบัน แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ไม่ทราบว่าแต่ละท่านอาศัยอยู่ในจังหวัดใดของภาคอีสาน หรือภูมิภาคใดของประเทศไทยกันบ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปของเรามาเลยนะครับ และถึงแม้เราจะต่างชาติพันธุ์กัน แต่เราก็มีความภาคภูมิใจที่ได้เกิดในแผ่นดินไทย และมีความเป็นคนไทยกันเต็มร้อยเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ